ณ วันที่ 22 ตุลาคม 2553 โรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1ให้เข้าร่วมการประกาศจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาณห้องประชุมโรงแรมแอมบาสเดอร์ถนนสุขุมวิทกรุงเทพมหานครโดยพณท่านนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายชินวรบุญเกียรติและเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.ชินพันธ์ภูมิรัตน์ ได้ร่วมกันประกาศจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจุดเปลี่ยนการปฏิรูปการศึกษาไทยโดยมีนัยสำคัญดังนี้ กระทรวงศึกษาธิการตระหนักถึงความสำคัญและจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2 พุทธศักราช 2551 ถึงพุทธศักราช 2561 มุ่งเน้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน 4 ใหม่ได้แก่ การพัฒนาคุณภาพคนไทยยุคใหม่ ครูยุคใหม่ สถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ใหม่ และระบบการบริหารจัดการใหม่ที่มุ่งหวังการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข มีความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ก้าวไกลสู่สากล และมีความเป็นพลเมืองที่สมบูรณ์ การกำหนดจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในครั้งนี้เป็นแนวทางชี้แจงให้ครูและผู้บริหาร ผู้ปกครอง ตลอดจนประชาชนเกิดความเข้าใจและมีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียน จุดเน้นในครั้งนี้มีความสอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนในแต่ละช่วงวัย และยังมีความต่อเนื่องตั้งแต่ระดับประถมวัย การศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับอาชีวศึกษา และระดับอุดมศึกษา จุดเน้นการพัฒนาผู้เรียนและคุณภาพในตัวผู้เรียนที่มีความครอบคลุมในด้านความสามารถและทักษะตลอดจนคุณลักษณะที่จะช่วยเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพบรรลุเป้าหมายของหลักสูตร จุดเน้นด้านความสามารถและทักษะของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เน้นความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน เป็นความสามารถในการสังเกต การจัดกลุ่ม การรวบรวมข้อมูล การจำแนก การเปรียบเทียบ การเชื่อมโยง มีทักษะชีวิตเป็นความสามารถในการปรับตัว การแก้ปัญหา การป้องกันภัย และการเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ต้องการ และมีทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย ได้แก่ ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนได้อย่างเหมาะสมตามวัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เน้นความสามารถในการอ่านคล่อง